CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคง เดินทางมาถึง EP ที่สามสิบตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเล่าปี่กับอ้วนเสี้ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน เล่าปี่ตีตัวจากอ้วนเสี้ยว ฝ่ายกวนอูก็ขับม้ามายังรถของพี่สะใภ้และบอกเนื้อความซึ่งได้รบพุ่งกับแฮหัวตุ้น และโต้ตอบกับเตียวเลี้ยวนั้นให้พี่สะใภ้กับซุนเขียนฟัง แล้วก็พากันเดินทางต่อไป โดยในระหว่างทางนี้กวนอูก็ได้จิวฉองและพวกโจรคณะหนึ่งมาเป็นกำลังเพิ่มเติมอีกด้วยเมื่อมาถึงเมืองเก๋าเซียกวนอูก็ได้ทราบจากชาวบ้านว่า มีทหารคนหนึ่งชื่อเตียวหุยมีฝีมือกล้าหาญคุมพวกเพื่อนประมาณห้าสิบคนเศษมาฆ่าเจ้าเมืองเสีย เตียวหุยเข้าอยู่รักษาเมืองเกลี้ยกล่อมซ่องสุมผู้คนไว้เป็นกำลังได้ประมาณห้าพันเศษข้าวปลาอาหารก็บริบูรณ์บรรดาหัวเมืองน้อยใหญ่ทั้งปวงก็เกรงฝีมือเตียวหุยไม่มีผู้ใดมาย่ำยีได้แต่เตียวหุยรักษาเมืองนี้มาได้ห้าเดือนเศษ กวนอูได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีนักจึงว่าแก่ซุนเขียนว่า แต่เสียเมืองชีจิ๋วมาเราพี่น้องสามคนพลัดกัน เล่าปี่นั้นก็รู้ข่าวแล้วแต่เตียวหุยนั้นเพิ่งได้ข่าววันนี้ท่านจงเร่งเข้าไปบอกแก่เตียวหุยให้ออกมารับพี่สะใภ้ทั้งสอง ซุนเขียนรับคำกวนอูแล้วก็ลาไป ฝ่ายเตียวหุยเมื่อได้ทราบเรื่องราวต่างๆจากซุนเขียนก็มีความยินดีแต่คิดแค้นกวนอูว่าไปเข้าด้วยโจโฉเตียวหุยจึงใส่เกราะถือทวนแล้วพาซุนเขียนและทหารทั้งปวงพันหนึ่งออกมาจากประตูเมือง กวนอูเห็นเตียวหุยออกมาก็มีความยินดี เอาง้าวส่งให้จิวฉองแล้วขับม้าเข้าไปหวังจะรับเตียวหุยเตียวหุยเห็นกวนอูขับม้าเข้ามาก็โกรธ ร้องตวาดด้วยเสียงอันดัง แล้วเอาทวนไล่แทงกวนอู กวนอูตกใจชักม้าถอยหลบมาอยู่ริมพี่สะใภ้แล้วร้องว่าเหตุใดเตียวหุยมาทำฉะนี้เจ้าจะมิเสียความสัตย์ไปหรือ เตียวหุยจึงตอบว่า ท่านเสียสัตย์ก่อนแล้วจะทำเป็นแก้หน้ามาหาเรานั้นเราไม่เชื่อ กวนอูจึงตอบว่าเหตุใดจึงว่าเราเสียสัตย์เตียวหุยจึงว่า ท่านทิ้งความเสียสัตย์ไปเข้าด้วยโจโฉ อาสามีความชอบโจโฉเลี้ยงดูถึงขนาดแล้วให้ชื่อเสียงมียศถาศักดิ์ บัดนี้ท่านแกล้งแต่งกลอุบายมาจะทำร้ายเรา เราก็รู้เท่าอยู่ถ้าเราตายท่านก็คงมีชีวิตอยู่ แม้ตัวท่านตายเราก็จะรอดอยู่เป็นคน กวนอูจึงตอบว่า เจ้าโกรธพี่เพราะเหตุฉะนี้หรือ ครั้นจะบอกตามความจริงเจ้าก็ไม่เชื่อ ซึ่งดีแลร้ายนั้นเจ้าจงไปถามพี่สะใภ้ทั้งสอง ซึ่งพี่พามาอยู่บนรถนั้นเจ้าจึงจะแจ้งความสัตย์ของพี่ ฝ่ายพี่สะใภ้ทั้งสองได้ยินเสียงกวนอูกับเตียวหุยโต้ตอบกันดังนั้นก็ตกใจ เปิดมู่ลี่ขึ้นแล้วว่าแก่เตียวหุยว่าเหตุใดจึงมาทำหยาบช้าแก่กวนอูผู้พี่ เตียวหุยจึงว่า พี่ทั้งสองยังไม่แจ้งอย่าห้ามเลย นางทั้งสองจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เตียวหุยฟัง เตียวหุยจึงตอบว่า ซึ่งกวนอูทำการเป็นกลอุบาย พี่ทั้งสองไม่แจ้งก็เห็นว่ากวนอูคงสัตย์อยู่ธรรมดาเกิดมาเป็นชายชาติทหาร ได้ออกวาจาสาบานไว้แล้วถึงจะตายก็ไม่เสียดายชีวิตอันน้ำใจกวนอูและสัตว์เสียเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายอยู่ชะนี้จะเชื่อถืออย่างไรได้ ซุนเขียนจึงว่าแก่เตียวหุยว่า อันน้ำใจกวนอูรักษาสัตว์นั้นหาผู้เสมอมิได้ อุตส่าห์ทรมานกายไม่รักชีวิตพาพี่ทั้งสองมาหาเล่าปี่ ครั้นรู้ข่าวว่าท่านอยู่เมืองนี้จึงให้ข้าพเจ้าไปเชิญออกมาเหตุใดท่านจึงสงสัยกวนอูดังนี้เล่า เตียวหุยได้ฟังซุนเขียนว่าดังนั้นก็ตวาดเอาแล้วว่า กวนอูคิดกลอุบายมาจะจับตัวเราไปให้โจโฉ เหตุใดตัวจึงยกย่องกวนอูว่ามีสัตย์ กวนอูจึงถามว่าถ้าเราจะทำร้ายเจ้าแล้วจะพาพี่สะใภ้มาด้วยใหญ่เล่าทหารโจโฉก็จะมาด้วยเราบ้าง ขณะนั้นพอเตียวหุยแลไปเห็นทหารตามมาเป็นอันมากจึงว่าแก่กวนอูว่า โน่นมิใช่ทหารโจโฉมากับท่านหรือ แล้วเตียวหุยก็ขบฟันคำรามเอาทวนไล่แทงกวนอู กวนอูจึงว่าแก่เตียวหุย อย่าเพิ่งทำอันตรายเราก่อนซึ่งทหารยกมานั้นมิใช่พวกพี่ พี่จะไปตัดเอาศีรษะนายทัพมาให้เจ้าเห็นจริงจงได้ เตียวหุยจึงตอบว่าถ้าท่านทำได้ดังนั้นจึงจะเห็นความจริง เราจะช่วยตีกลองศึกให้รบ กวนอูออกไปรบกับซัวหยงได้เพลงหนึ่ง ก็ใช้ง้าวฟันซัวหยงคอขาดตาย กวนอูเห็นได้ทีก็ขับม้าไล่ฟันทหารซัวหยงล้มตายเป็นอันมาก และจับได้นายทหารถือธงแม่ทัพคนหนึ่งกับศีรษะซัวหยงเอามาให้เตียวหุย เตียวหุยได้เห็นดังนั้นก็ส่งทวนให้ทหารแล้วลงจากม้าวิ่งไปคำนับกวนอู จากนั้นก็พากันเข้าไปยังหน้ารถพี่สะใภ้ แล้วเตียวหุยจึงว่าแก่กวนอูว่า ซึ่งข้าพเจ้าอยากช้าต่อพี่นั้นเพราะใจเบามิได้ฟังความให้แน่นอนโทษข้าพเจ้าผิดนัก ข้าพเจ้าขออภัยเสียเถิด ฝ่ายกวนอูก็ยอมอนุญาตให้ เตียวหุยก็มีความยินดีจึงเชิญพี่สะใภ้ทั้งสองกับกวนอูเข้าไปในเมือง นอกจากนั้นเมื่อบีตกบีฮองทราบว่าเตียวหุยอยู่ที่เมืองเกาเซีย บุคคลทั้งสองนี้ก็ติดตามมาสมทบกับเตียวหุยและกวนอู เตียวหุยจึงให้แต่งโต๊ะเลี้ยงกัน ครั้นเวลารุ่งเช้าเตียวหุยก็ชวนกวนอูว่า เราจะไปหาเล่าปี่ณเมืองยีหลำแต่สองคนก่อน กวนอูจึงตอบว่า เจ้าจงรักษาพี่สะใภ้ทั้งสองอยู่เถิดแต่ตัวพี่กับซุนเขียนจะไปหาเล่าปี่ก่อน เตียวหุยก็ยอม กวนอูก็ลาพี่สะใภ้พาซุนเขียนกับทหารสิบคนรีบไปเมืองยีหลำ แต่เมื่อได้ทราบว่าเล่าปี่กลับไปหาอ้วนเสี้ยวที่เมืองกีจิ๋วกวนอูก็กลับมาที่เมืองเก่าเซียเอาเนื้อความนั้นเล่าให้พี่สะใภ้ทั้งสองฟังทุกประการ แล้วว่า ข้าพเจ้าจะตามเล่าปี่ไปณเมืองกิจิ๋วจะได้คิดอ่านต่อไป จากนั้นกวนอูก็กล่าวกับจิวฉองว่า ตัวเรากับซุนเขียนจะรีบไปหาเล่าปี่ก่อนตัวท่านจงไปบอกหุยง่วนเสียวให้คุมพรรคพวกไปคอยเราอยู่กลางทางถ้าเราพาเล่าปี่มาเกลือกจะมีอันตรายจะได้ช่วยป้องกันแก้ไข จิวฉองก็ลาไป ครั้นกวนอูกับซุนเขียนมาใกล้เมืองกีจิ๋วแล้วซุนเขียนจึงว่าแก่กวนอูว่าท่านจงรออยู่ที่นี่ก่อนข้าพเจ้าจะเล็ดลอดเข้าไปหาเล่าปี่ฟังข่าวดีแลร้ายดูก่อน จึงจะคิดอ่านกันต่อไป แล้วซุนเขียนก็เข้าไปในเมือง ฝ่ายกวนอูก็พาทหารไปพักรออยู่ที่บ้านป่าแห่งหนึ่ง กวนเต๋งนายบ้านนั้นเป็นคนชราเห็นกวนอูเข้ามาก็ถามว่าท่านนี้ชื่อใดจะไปไหน กวนอูจึงบอกชื่อแล้วเล่าความซึ่งมาตามหาเล่าปี่ให้ฟังทุกประการ กวนเต๋งจึงว่าท่านกับเราเป็นแซ่เดียวกันแต่ก่อนนั้นเราก็ได้ยินลืออยู่ว่าท่านมีฝีมือกล้าหาญประกอบทั้งความสัตย์ซื่อ ซึ่งได้พบท่านนี้เป็นบุญของเรา จากนั้นก็เรียกกวนเหลงกับกวนเป่งผู้เป็นบุตรมาให้คำนับกวนอูแล้วจัดแจงที่อยู่ให้ ฝ่ายซุนเขียนครั้นเข้าไปพบเล่าปี่จึงเล่าเนื้อความซึ่งพบกวนอูเตียวหุยและภรรยาทั้งสองให้เล่าปี่ฟังทุกประการ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงเรียกให้กันหยงมาพบในเวลาค่ำแล้วเล่าปี่ซุนเขียนพร้อมด้วยกันหยงก็ร่วมวางแผนที่จะหลบหนีไปจากอ้วนเสี้ยวกันหยงจึงกล่าวกับเล่าปี่ขึ้นว่า เวลาพรุ่งนี้ท่านจงไปว่าแก่อ้วนเสี้ยวว่าจะขออาสาไปเกลี้ยกล่อมเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋วจากนั้นเมื่อพ้นจากอำนาจของอ้วนเสี้ยวไปแล้วเราจึงจะทำการได้โดยสะดวก เมื่อเล่าปี่เห็นชอบด้วยกันหยงก็ลากลับไปที่อยู่ ครั้นเวลารุ่งเช้า เล่าปี่จึงเข้าไปว่าแก่อ้วนเสี้ยวว่าเมืองเกงจิ๋วซึ่งเล่าเปียวได้รักษาอยู่นั้น ข้าวปลาอาหารก็บริบูรณ์และมีเมืองขึ้นเก้าหัวเมืองข้าพเจ้าจะขอไปเกลี้ยกล่อมเล่าเปียวให้มาเข้าด้วยท่านจะได้คิดอ่านการกำจัดโจโฉ อ้วนเสี้ยวก็ยอมให้เล่าปี่ไป เล่าปี่ก็ลาอ้วนเสี้ยวกลับออกมาที่อยู่กันหยงจึงว่าแก่อ้วนเสี้ยวว่าซึ่งท่านให้เล่าปี่ไปเกลี้ยกล่อมเล่าเปียวนั้นข้าพเจ้าเกรงอยู่ว่าเล่าปี่จะไม่กลับมาหาท่านข้าพเจ้าจะขออาสากำกับเล่าปี่ไปด้วย อ้วนเสี้ยวไม่รู้กลอุบายก็ยอมให้กันหยงไป กันหยงก็ลาอ้วนเสี้ยวตามเล่าปี่ออกไปถึงที่อยู่ ฝ่ายเล่าปี่จึงให้ซุนเขียนกลับออกไปบอกกวนอูว่า อย่าให้กวนอูเข้ามาเลยจงคอยอยู่นั่นเถิดซุนเขียนก็ลาเล่าปี่ออกไปบอกแก่กวนอูตามที่เล่าปี่สั่ง แล้วเล่าปี่ก็พากันหยงออกจากเมืองกีจิ๋วไป กวนอูเห็นเล่าปี่มาก็มีความยินดีก็ลงจากม้าเข้าไปคำนับเล่าปี่แล้วเล่าเนื้อความแต่หลังให้ฟังทุกประการ จากนั้นก็พาเล่าปี่เข้าไปณบ้านกวนเต๋ง จึงว่าแก่กวนเต๋งว่า ซึ่งข้าพเจ้ามาติดตามบัดนี้ก็พบเล่าปี่ผู้พี่ข้าพเจ้าแล้ว กวนเต๋งก็ยินดีด้วยเล่าปี่และกวนอู พร้อมกับมอบกวนเป๋งให้เป็นบุตรบุญธรรมของกวนอูและเล่าปี่กวนอูพร้อมด้วยกวนเป๋งก็เดินทางกลับไปยังเมืองเกาเซียโดยในระหว่างทางนี้เล่าปี่ก็ได้พบกับจูล่งและรับตัวของจูล่งมาเป็นทหารของตนเนื่องจากว่ากองซุนจ้านผู้เป็นเจ้านายเก่าของจูล่งได้เสียชีวิตไปแล้วจูล่งจึงกล่าวกับเล่าปี่ว่า ข้าพเจ้าจะขออยู่เป็นบ่าวท่านถึงมาดว่าจะได้ยากลำบากเป็นประการใด ข้าพเจ้าจะขออาสาไปกว่าจะสิ้นชีวิต แล้วจูล่งก็พาพวกเพื่อนนั้นตามเล่าปี่ไปถึงเมืองเกาเซีย เมื่อพี่น้องร่วมสาบานทั้งสามได้อยู่พร้อมหน้ากันแล้วเตียวหุยจึงให้แต่งเครื่องบวงสรวงแก่เทพดาและเลี้ยงดูกัน ครั้นอยู่มาวันหนึ่งเล่าปี่ก็พากวนอูเตียวหุยกับครอบครัวและทหารเอกทหารเลวทั้งปวงประมาณห้าพันเศษยกไปอยู่เมืองยีหลำแล้วให้ตั้งเกลี้ยกล่อมซ่องสุมผู้คนอยู่ณเมืองแห่งนี้ฝ่ายอ้วนเสี้ยวแจ้งว่าเล่าปี่กระทำการเช่นนี้ก็โกรธและคิดที่จะยกทหารไปจับเล่าปี่แต่กัวเต่าก็กล่าวทัดทานเอาไว้ว่า เล่าปี่มิได้เกลี้ยกล่อมเล่าเปียวก็หาเป็นไรไม่ทุกวันนี้ข้าพเจ้าวิตกอยู่แต่โจโฉเป็นศึกใหญ่กับซุนเซ็กซึ่งตั้งอยู่ณเมืองกังตังนั้นมีทหารเป็นอันมากขอให้ท่านคิดอ่านแต่งผู้มีสติปัญญาไปเกลี้ยกล่อมซุนเซ็กมาไว้ให้ช่วยคิดการกำจัดโจโฉอันเป็นศึกใหญ่จึงจะควรอันเล่าปี่นั้นทหารก็น้อยถ้าท่านจะยกไปรบเมื่อใดก็ได้โดยง่าย อ้วนเสี้ยวเห็นชอบด้วยจึงแต่งหนังสือให้ตันจินไปเกลี้ยกล่อมซุนเซ็กตันจินก็รับเอาหนังสือแล้วลาไป เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับและสำหรับตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ